เสียงกระทบกันของกี่ทอผ้าและเส้นใยฝ้ายดังสลับกันไปมา สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาการทอผ้าที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ของชาวบ้านนาเมือง ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ดังที่นางเพียรทิ้งแสนอายุ 58 ปี ประธานกลุ่มผ้าฝ้ายทอมือบ้านนาเมือง เล่าถึงอดีตว่า สมัยเด็กๆ ยายเป็นคนสอนให้ทอผ้า และเริ่มทอตั้งแต่นั้นมา จนตอนนี้ได้กลายเป็นความผูกพันไปแล้ว
แม่ทอผ้ามาตั้งแต่เด็ก เพราะว่ามียายช่วยบอกช่วยสอน แล้วก็เอาภูมิปัญญาตรงนี้มาใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ
หากผ้าฝ้ายทอมือจะต้องเลือนหายไปจากบ้านนาเมืองคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ด้วยเหตุนี้ทำให้นางสาวราชพันธ์คารพันธ์นักวิชาการหัวใจอีสาน จากคณะวัฒนธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เข้ามาถ่ายทอดความรู้เรื่องการย้อมสีฝ้ายแบบใหม่ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับชาวบ้าน เพื่อหวังให้ภูมิปัญญาการทอผ้าของท้องถิ่นตนเองยังคงอยู่ พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์ และส่งผ่านมรดกทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น
สำหรับตัวพี่เองมันก็เป็นพลังที่เราได้เริ่มลงมือทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยพ่อแม่ที่เขาทำผ้าหรือมีเรื่องของภูมิปัญญาตัวนี้มันก็จะค่อยๆหายไปส่วนหนึ่งในสิ่งที่เขาได้มาเรียนรู้ในครั้งนี้มันก็จะเป็นโจทย์ที่อยู่ในใจเขาตลอดนั่นแหละว่าถ้าเขามีโอกาสได้กลับมาทำหรือสืบสานอนุรักษ์ตัวนี้ให้มันคงอยู่ต่อไปคู่กับท้องถิ่นนั้นๆเขาก็คงจะกลับมาทำเหมือนที่พี่กลับมาเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับน้องๆรุ่นต่อไปโดยเป็นคนกลางที่เชื่อมระหว่างตายายกับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่
เมื่อตัวแทนเยาวชนในหมู่บ้านจำนวน 30 คน ได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการย้อมสีและการทอผ้าฝ้าย ทำให้ตระหนักถึงคุณค่าและอยากที่จะอนุรักษ์ภูมิปัญญาของท้องถิ่นไว้
เราก็คือลูกหลานของชาวบ้านนะคะ ก็อยากสืบสานศิลปวัฒนธรรมของภูมิปัญญาชาวบ้านไว้
อยากฝากบอกว่ารักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราไว้สักวันคงต้องสูญพันธุ์ไปครับหากไม่รักษา
รู้สึกเสียใจเพราะ ที่ยายป้าทำมากับมือ ต้องขายไป
หมู่บ้านนาเมืองได้รับเลือกจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในปี 2557 ให้เป็นพื้นที่การจัดอบรมการย้อมสีฝ้ายด้วยสีอุณหภูมิต่ำ เป็นวิธีการที่ปลอดมลพิษไม่ทิ้งสารตกค้าง และมีต้นทุนต่ำ ซึ่งนางสาวนฤมลสิริทรงธรรม ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอได้อธิบายว่า การย้อมสีแบบดั้งเดิมนั้นไม่มีคุณภาพ ทำให้ไม่ผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
การย้อมฝ้ายด้วยสีย้อมอุณหภูมิต่ำเป็นโครงการที่ประยุกต์การใช้นวัตกรรมมาต่อยอดผลิตภัณฑ์ เราพิจารณาแล้วว่าถ้าในวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตผ้าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาเขาก็คือเวลาย้อมสีเนี่ยเขาจะได้คุณภาพของสีย้อมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เวลาเอาไปผ่านมผช.ก็มักจะตกมผช.ด้วย
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้บริษัทที่ถูกคัดเลือกเข้ามาพัฒนาสีย้อมผ้าอุณหภูมิต่ำที่สามารถกินสีเสมอกันและล้างสีส่วนเกินด้วยน้ำยาล้างจานทำให้ได้สีที่มีคุณภาพกว่าการย้อมแบบเก่า จากผลการทดสอบของบริษัทธนไพศาลจำกัด โดยนายปิลันธรรมมงคล กรรมการผู้จัดการ ได้ระบุถึงข้อดีของการย้อมผ้าด้วยสีอุณหภูมิต่ำว่า ใช้เวลาน้อยกว่าวิธีแบบดั้งเดิม พร้อมทั้งสียังมีความปลอดภัย และมีกระบวนการย้อมที่ไม่ซับซ้อน
สีปลอดภัยในการย้อมฝ้ายเนี่ยมันเป็นสีกลุ่มที่ใช้อุณหภูมิต่ำในการย้อมถ้าอย่างเงี้ยมันเกิดเป็นประโยชน์เนี่ยก็น่าที่จะเอามาถ่ายทอดให้กับกลุ่มต่างๆเพื่อที่จะได้ยกระดับสินค้าชุมชนของเราให้เป็นสินค้าในระดับที่ มีมาตรฐานแล้วก็ส่งออกได้
ไม่ บ้านเมือง กระเดื่องน้ำงามวิไล สาลงผ้า
เนื้อหาบางส่วนของสรพันธ์บทเพลงเก่าแก่ที่นิยมใช้ในงานบุญทางภาคอีสาน ได้บอกเล่าเรื่องราวของภูมิปัญญาการทอผ้า สื่อถึงความผูกพันที่ชาวอีสานมีต่อผ้ามาอย่างช้านาน ในขณะที่นางสาวนฤพรดีพรหมสมาชิกกลุ่มจิตอาสาชุมชนบ้านนาเมือง ได้ให้ความเห็นว่า อยากให้เยาวชนในพื้นที่มองเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษสร้างไว้
สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่คุณยายทำอยู่ในทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่สืบสานวัฒนธรรมไทยของชาวอีสานที่มีคุณค่ามากมายที่เราควรจะมองเห็น
พลังของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาพัฒนานวัตกรรมการย้อมผ้า ให้ง่ายและสะดวกต่อการใช้งาน ผสมผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิม เปรียบเสมือนการต่อลมหายใจให้มรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นดำรงอยู่คู่กับวิถีของชาวบ้านนาเมืองสืบไป